สวัสดีครับ วันนี้ทางโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการ SMEs ในการขอรับรองฉลากเขียว มีการขยายเวลารับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ นี้นะครับ ขั้นตอนในการรับสมัครคือ ในกรณีที่ไม่เคยได้รับรองฉลากเขียว รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ ท่านสามารถศึกษารายละเอียดได้ดังนี้เลยครับ กรณีที่เคยได้รับรองฉลากเขียว รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ท่านสามารถยื่นเอกสารขอการรับรองได้ดังนี้ครับ เอกสารเพิ่มเติมที่ต้องใช้คือใบรับรองจากสสวนะครับ ท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อสอบถามได้ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ